มาพูดถึงเหรียญนะครับเนื้อทองคำนะครับว่าเรทที่ต้องควรเช่าหาและซื้อหาเท่าไหร่นะครับ2ล้าน5บวกลบ4-5 ล้านยังมีเลยครับ17 ล้าน17 ล้าน17 ล้านนะครับ สวัสดีครับผมภูมิ249 FC นะครับก็เมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะครับเราก็ได้พูดถึงเรื่องพระผง limited นะครับไปแล้วนะครับวันนี้ก็ EP นี้นะครับก็มาพูดถึงเหรียญนะครับเนื้อทองคำนะครับว่าเรทที่ต้องควรเช่าหาและซื้อหาเท่าไหร่นะครับต้องขออนุญาตเจ้าของหนังสือเล่มนี้นะครับที่ผมได้จัดทำบอกเรทราคาปัจจุบันนี้นะครับก็ถือว่าเป็นหนังสือเล่มที่มีมาตรฐานที่สุดในณตอนนี้นะครับรวมชุดวัตถุมงคลหลวงปู่โตนะครับนี่ต้องขออนุญาตเจ้าของผู้จัดทำหนังสือเล่มนี้ด้วยนะครับเดี๋ยวผมไม่บอกนะครับว่ารุ่นไหนราคาเท่าไหร่บ้างนะครับฝากพี่ๆเพื่อนทุกท่าน FC นะครับติดตามชมด้วยนะครับผมไปกันเลยครับ มาที่เหรียญแรกนะครับเป็นเหรียญที่เป็นไฮไลท์อันดับต้นๆดีกว่าครับก็คือเหรียญรุ่นแรกปี 2510หลวงปู่โตนะครับเนื้อทองคำนะครับผมเนื้อทองคำตอนนี้เหรียญราคานี่ต้องบอกว่าจับต้องไม่ได้เลยอย่างผมเนี่ยจับต้องไม่ได้ไม่มีบุญวาสนาที่จับต้องนะครับเหรียญราคาตอนนี้นะครับตั้งแต่10ล้านบวกลบไปยัน17ล้านนะครับอยู่ที่ความสวยนะครับแต่ผมว่าเหรียญทองคำเนี่ยยังไงก็ต้อง10ล้านบวกลบ10ล้านอัพดีกว่าครับเป็นเหรียญที่ number one เบอร์หนึ่งนะครับใครที่ชอบเหรียญรุ่นแรกนะครับไปหาซื้อกันได้แต่จะหายากหน่อยนะครับผมให้ผมจัดหาให้ก็ยังไม่มีบุญวาสนาได้ครอบครองนะครับเดี๋ยวไปดูองค์ต่อไปว่าเป็นเหรียญรุ่นไหนนะครับไป ครับต่อที่ไฮไลท์องค์ที่2เนี่ยเป็นเหรียญที่มีมูลค่าที่ขยับขึ้นกระฉูดมากๆราคานะครับคือเหรียญพัดยศใหญ่พัดยศเล็กเนื้อทองคำนะครับสร้างแค่หลักสิบผมบอกเลยนะครับเป็นเหรียญที่ มีมูลค่าที่เพิ่มสูงขึ้นทุกเดือนทุกเดือนทุกเดือนและเป็นเหรียญราคาที่แบบสูงมากต้องเป็นคนที่แบบคนที่มีตังค์นะถึงจะจับต้องได้นะครับในร้านที่นี้คือเหรียญทองคำหายากจริงๆนะครับเป็นเหรียญที่ข้าราชการเนี่ยผู้หลักผู้ใหญ่นะครับชอบนำมาไปใช้ข้างหลังเป็นหลังยันตรีนะครับรูปทรงก็จะเป็นพัดยศนะครับเหรียญเนี้ยสวยรูปแบบสวยเลยนะครับผมเป็นรูปแบบสวยเลยเป็นรูปหลวงปู่นะครับแล้วก็จะเป็นรูปพัดยศนะครับก็คือเหรียญนี้ใครที่เอาไปใช้ก็จะเกี่ยวในด้านพุทธคุณทางด้านเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งนะครับผมก็เป็นเหรียญที่น่าใช้จริงๆเหรียญนี้นะครับเหรียญพัดยศใหญ่ดีกว่าบอกพัดยศใหญ่ดีกว่าตอนนี้เหรียญราคาที่ขายกันจริงๆในนะตลาดตอนนี้นะครับ5ล้านบวกลบถึง6ล้านบวกลบนะครับผมแล้วอันที่2ก็คือพัดยศเล็กนะครับเรทราคาในปัจจุบันนี้ตั้งแต่2ล้านบวกลบถึง3ล้านไปปลายถึง4ล้านเลยดีกว่านะครับผมก็คือก็มีหลายๆเพจหลายๆเจ้านะครับก็เข้าไปติดตามชมกันได้นะครับผมเพราะเป็นพระที่ limited rare item จริงครับเดี๋ยวไปดูองค์ต่อไปครับผมต่อไปนะครับไปดูไฮไลท์องค์ต่อไปก็คือเหรียญเสมาหลังยันตรีนิสิงเหนะครับเนื้อทองคำปี 2517 นะครับเป็นเหรียญที่ยอดฮิตนิยมในตอนนี้เหมือนกันนะครับรูปทรงนี่เป็นทรงเสมานะครับผมนี่น่าจะเป็นหลักร้อยองค์นะครับผมก็ตอนนี้เรทราคาสูงจริงๆนะครับพระสวยๆนะครับตอนนี้เรทราคานะครับตั้งแต่2 ล้าน 5บวกลบยันถึง4ล้านบวกลบนะครับแล้วแต่หมายเลขแล้วแต่ความสวยหมายเลขสวยๆหน่อยก็จะแพงหน่อยนะครับ ถ้าเป็นหมายเลขแบบ top ในปัจจุบันที่ผมเห็นขายกันในตลาดก็ต้องมี7ล้านถึง10ล้านบวกลบนะครับอยู่ที่หมายเลขจริงครับพวกนี้นะถ้าเป็นหมายเลข1หมายเลข2หมายเลข3เนี่ยก็จะมีเรทราคาที่สูงขึ้นไปอีกนะครับไม่มีราคากลางอยู่ที่คน2คนคุยกันดีกว่าครับเพราะเป็นรูปทรงที่สวยงามจริงๆนะครับรุ่นนี้นะผมยังชอบนะครับก็วันหนึ่งก็อยากจะมีบุญที่ได้เก็บรุ่นนี้นะครับแต่ไม่เคยได้เก็บได้ขายออกตลอดนะครับ <laughs> ก็ไปดูองค์ไฮไลท์ต่อไปครับผมว่าเป็นรุ่นไหนกันนะครับไป ครับไปดูไฮไลท์องค์ต่อไปนะครับก็คือเหรียญรูปไข่หลังมยศนะครับเนื้อทองคำนะครับปี 2518 นะครับเป็นเหรียญที่ทรงสวยงามรูปแบบสวยงามนะครับราคาปัจจุบันนี้ขึ้นกระฉูดเหมือนกันมีหมายเลขเหมือนกันนะครับปัจจุบันนี้เรทราคานะครับเหรียญรุ่นนี้นะครับเช่าหากันนะครับอยู่ที่ความสวยและอยู่ที่หมายเลขนะครับตั้งแต่เรทราคานะครับ2ล้านบวกลบยันถึง3ล้านบวกลบนะครับสวยๆนะครับผมเคยเห็นมีคนตีนะครับ 4-5 ล้านยังมีเลยครับอยู่ที่หมายเลขจริงๆอย่างหมายเลขมงคลเลขที่แบบเป็นเลขเบอร์ต้นๆหมายเลขต้นๆอย่างเงี้ยก็จะเป็นราคาที่แพงนะครับเป็นรูปทรงที่สวยงามพุทธคุณนี่ก็เกี่ยวกับด้านเมตตาค้าขายเหมือนกันรุ่นเนี้ยน่าสะสมอีกรุ่นหนึ่งครับเดี๋ยวไปดูรุ่นต่อไปว่าเป็นรุ่นอะไรนะครับ ไปดูไฮไลท์องค์ต่อไปนะครับเป็นเหรียญเยือนอินเดียนะครับเนื้อทองคำปี 2519 นะครับอันนี้ก็สร้างหลักร้อยองค์ก็คือเนื้อทองคำเป็นเนื้อที่ top ที่สุดนะครับใน เหรียญเยือนอินเดียนะครับ rate ปัจจุบันนี้ ตั้งแต่ราคานะครับ2ล้านบวกลบถึง3ล้านบวกลบมีตั้งแต่ล้านเอางี้ดีกว่าล้านไม่มีแล้วล้านกลางๆดีกว่าล้านกับกลางๆกับปลายๆอ่ะ อยู่ที่ความสวยเลยครับว่าเป็นบล็อกอะไรอาจจะแบบบางคนอาจจะชอบเป็นบล็อกตารางหลังปีกกาบล็อกตารางแล้วก็บล็อกธรรมดาก็คือหลังที่เป็นบล็อกเรียบๆถ้าเหรียญไหนที่สวยแชมป์เนี่ยก็จะมีราคาที่สูงปี๊ดนะครับเดี๋ยวไปดูรุ่นต่อไปว่าเป็นรุ่นอะไรนะครับไปติดตามชมกันครับ ไปดูไฮไลท์ต่อไปนะครับเป็นพระขนาดจิ๋วเด็กใส่ได้ผู้ชายก็ใส่ได้ผู้หญิงก็ใส่ได้นะครับเป็นพระที่รูปร่างที่แบบน่ารักครับเป็นพระ นาคปกใบมะขามนะครับเนื้อทองคำนะครับผมแต่ราคานี่ไม่น่ารักเลยนะครับตอนนี้ <laughs> เรทราคาปัจจุบันนะครับ 900,000 บวกลบถึง1ล้านบวกลบนะครับผมยังไม่เคยผ่านมือเลยรุ่นนี้นะครับมีแต่รุ่นอื่นทองคำนะครับรุ่นนี้เป็นพระที่ผมอยากได้เหมือนกันนะครับเนื้อเงินตอนนี้ก็อยู่ตั้งแต่ 200,000 ถึง 300,000 บวกลบนักสะสมที่ใครอยากเก็บทองคำอยู่เนี่ยรุ่นนี้ต้องมีนะครับเป็นพระที่น่าเก็บจริงๆนะครับผมเดี๋ยวไปดูไฮไลท์องค์สุดท้ายนะครับผมไปติดตามชมกันครับ และนี่นะครับก็มาถึงไฮไลท์องค์สุดท้ายนะครับเป็นพระขนาดจิ๋วเหมือนกันนะครับผมเป็นพระยอดขุนพลนะครับพิมพ์หยดน้ำนะครับเนื้อทองคำนะครับปี 2521 นะครับมี1โค้ดกับ2โค้ดนะครับนี่นิยมกันหมดอยู่ที่เป็นเนื้อทองคำนะครับเรทราคาตอนนี้1โค้ดนะครับก็อยู่ตั้งแต่ 350,000 บวกลบไปถึง 450,000 บวกลบนะครับแต่ถ้าเป็น2โค้ดนิยมนะครับก็ 500,000 บวกลบถึง 600,000 บวกลบนะครับที่มีการเช่าขายกันจริงๆนะครับทั้งหมดทั้งมวลที่ผมพูดมาในทองคำนะครับใครที่เป็นนักสะสมนะครับต้องควรมีเก็บนะครับเป็นพระที่น่าเก็บจริงๆและเรทราคาที่ผมพูดมาทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยนะครับไม่ใช่จะเอาบางคนเนี่ยเอาไปขายเซียนเนี่ยไปวัดเอ้ยผมเห็นใน YouTube ช่องภูมิ249 FC นะครับพูดว่าเรทราคานี้ราคานี้ ผมต้องขายได้ราคานี้พระทั้งหมดทั้งมวลที่ผมพูดมาอยู่ที่ความสวยถ้าพระคุณไม่สวยก็จะเป็นอีกราคาหนึ่งนะครับผมก็ฝากพี่เพื่อนทุกท่านนะครับติดตามรับชมช่องภูมิ249 4ด้วยนะครับว่าเราจะมีบอกเรทราคาพระหรือว่าพาไปล้วงคอเซียนนะครับผมก็วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ช่องภูมิ249 4ด้วยนะครับขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ